สวัสดีครับผม สวัสดีครับ ตามคำเรียกร้องนะครับ วันนี้จะมารีวิวเจ้าตัวเรือนไมล์ Honda PCX ปี 2025 นะครับ เจ้าตัวเรือนไมล์จอสีนะครับ ก็เปิดสวิตช์มานะครับนะฮะสำหรับท่านที่ใช้เจ้าตัว PCX 160 ไมล์จอสีนะครับนะฮะจะคล้ายๆกับเจ้าตัว Forza 350 หรือ ADV 350 นะครับ ซึ่งได้อัปเกรดเป็นไมล์จอสี TFT แล้วนะครับ ซึ่งสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมหนุ่มคลิปบันเทิงนะครับ ก็จะมาแนะนำให้เป็นแนวทางนะครับเผื่อท่านใดใช้เรือนไมล์จอสีนะครับ วิธีการปรับตั้งหรือการใช้งานทำอย่างไรบ้าง เบื้องต้นนะครับ ก็จะให้ดูที่ฝั่งขวานะครับ ก็จะเป็น stick นะครับ สามารถปรับตั้งเลื่อนซ้ายขวาขึ้นบนนะครับ ลงล่างได้ เบื้องต้นก็จะเป็น stick นะครับ ตัวนี้นะครับ สามารถปรับตั้งก็คือขึ้นบนลงล่างดันมาทางซ้ายและดันไปทางขวานะครับ เดี๋ยวผมอันนี้คือเป็น basic อยู่แล้วนะครับสำหรับตัวเรือนไมล์นะครับนะฮะเรือนไมล์จอสี TFT เจ้าตัว PCX เนี่ยก็จะคล้ายๆกันกับเจ้าตัว Forza 350 หรือ ADV 350 แต่ตรงนี้ครับผมจะมีเฉพาะเกจเป็นปรับตั้งเป็นเกจระดับน้ำมันขึ้นมาเท่านั้นนะครับ จะไม่มีโชว์คำว่า range ก็คือ range หมายถึงว่า ค่าแสดงผลในเรื่องของน้ำมันในถังจะวิ่งได้อีกกี่กิโลเนี่ยตัวนี้ PCX จะไม่มีนะครับตรงนี้นะครับสำหรับตัว traction control นะครับก็จะมีมาเหมือนกันนะครับ สามารถเปิดแล้วก็ปิดได้โดยดันที่ตรงนี้นะครับ ตัวนี้นะค้างไว้นะครับค้างไว้มันก็จะขึ้นโชว์ตรงนี้คือปิด traction ถ้าเราอยากเปิด traction ก็คือดันตัวนี้เหมือนเดิมนะครับนะฮะตัวปุ่ม traction นะครับ PCX นะดันค้างไว้ มันก็จะหายไปนะครับ ตัวนี้คือเปิดปิด traction แล้วทีนี้ในเรื่องของเข้ามาที่ตัวความสำคัญก็คือตัวนี้จะเป็นในเรื่องของวัดรอบนะครับ อันนี้ความเร็วสตาร์ทเครื่องเมื่อไหร่ความเร็วขึ้นทันที แล้วก็ตัวข้างล่าง อันนี้จะเป็นไมล์รองนะครับ ซึ่งแสดงผลอยู่หน้าจอก็คือจะโชว์คำว่า total total ก็คือไมล์รวม อันนี้คือเราเอาไว้ดูในเรื่องของระยะกิโลไมล์รวมนะครับ แล้วก็กด stick ลงมาหนึ่งครั้งก็จะเป็นนี้นะครับ เห็นไหมฮะอัตราค่าเฉลี่ยมันจะขึ้นเป็นกราฟให้นะครับ แล้วก็ตัวนี้คือ trip A แล้วก็ trip B ตัวนี้จะไม่สามารถ reset ในโหมดนี้ได้นะครับ จะไม่สามารถกดดันขวาครั้ง reset ในโหมดนี้ได้ เพราะฉะนั้นนะครับนะฮะจะต้องดันที่ stick ไปทางขวานะครับหนึ่งครั้งนะครับดันขวาไปหนึ่งครั้งมันจะขึ้นเห็นไหมฮะจอแสดงผลขึ้นมานะครับนะฮะตัวนี้นะ กดลงมาหนึ่งครั้งตัวนี้นะครับ มันจะขึ้นมาที่เรือนไมล์ซึ่งเข้าดันขวาไปหนึ่งครั้งเนี่ยมันจะสามารถกด reset trip A trip B ได้เห็นไหมฮะเห็นไหมครับสมมติว่ามาอยู่ในเมนูหลักก็คือตัวนี้คือดันขวาค้างไว้มันจะหายไปเลยฮะมันจะเป็นศูนย์ทันทีเห็นไหมครับวิธีการ reset trip นะฮะ trip A trip B trip B ก็เหมือนกันกดค้างครับดันที่ stick มือซ้ายนะครับดันค้างเอาไว้มันก็จะหายไป อันนี้คือโหมดกิโลรวมไมล์จอหลักนะครับนะฮะทีนี้มาที่ตัวฟันเฟืองฟันเฟืองมีความหมายหลายอย่างนะครับเบื้องต้นนะครับก็คือดันขวามาหนึ่งครั้งนะครับเห็นไหมฮะตัวนี้มันจะแสดงผลขึ้นมานะครับ ก็จะมีฟังก์ชันก็คือการทำงานนะครับนะฮะฟังก์ชันนะแล้วก็คำว่ามันอาจจะลายหน่อยนะครับ เพราะว่าใช้โทรศัพท์ถ่ายนะครับ แล้วก็ display นะครับ display ก็คือการแสดงผลนะครับ general ก็คือโหมดทั่วไปนะครับ service นะครับดัน stick ลงมานะฮะที่มือซ้ายดันลงมาข้างล่าง service นะครับก็จะเป็นในเรื่องของการบริการหรือซ่อมนะครับอันนี้การตรวจเช็คระยะทาง ทีนี้เราดันขึ้นมาอันแรกกันดีกว่าครับ มาที่ฟังก์ชัน ฟังก์ชันก็คือทริปนี้เอาง่ายๆคือเป็นเขาเรียกว่า trip reset อัตโนมัติแล้วกันนะครับ ดันขวาไปหนึ่งครั้งตัวนี้ เราจะตั้งค่าให้มันเป็นคืนค่าอัตโนมัติหมายถึงว่าเมื่อเราเปิดสวิตช์หรือปิดสวิตช์มันจะเคลียร์ทริปให้เลยนะครับ ตัวนี้ถ้าเราอยากปิดก็ปิดลงมานะครับ ถ้าเราอยากเปิดก็ดัน stick มือซ้ายนะครับ กดขึ้นด้านบนนะครับ ตั้งให้เป็นเขียว ถ้าเราอยากปิดไม่ให้มันรีเซ็ตอัตโนมัติก็กดลงมาให้เป็นสีดำนะครับ อันนี้ตั้งไว้นะครับ มันจะโชว์ในสเกลตรงนี้เห็นไหมฮะเห็นไหมฮะนะครับอ่ะนี้ดันซ้ายคืนมานะครับ ออกไปหน้าเมนูหลักนะครับคำว่า display คือจอแสดงผลนะครับทุกคน display มันก็จะแตกย่อยออกมานะครับผม นะฮะ display นะจอแสดงผลเนี่ยมันก็จะแตกย่อยออกมานะครับ ดันขวาไปหนึ่งครั้งนะครับ display type นะครับนี่คือประเภทของการแสดงผลของหน้าจอนั่นเอง นะครับ เราสามารถปรับตั้งได้นะครับก็ดันขวาไปหนึ่งครั้งนะครับ จะเป็นบาร์ จะเป็น circle นะครับ simple นะครับ ก็ปรับตั้งได้จะเป็นไมค์จะเป็นแบบนี้นะครับ หรือจะเป็นโค้งแบบนี้ หรือจะเป็น curve แบบนี้นะครับ เป็นบาร์แบบนี้นะครับ ก็ปรับตั้งได้สมมติว่าอาจจะกลมๆนะครับ เราอยากได้กลมเนาะแล้วก็ ที่ตั้งที่ตรงกลางแล้วก็ถอยออกมาครับ มันจะเป็นกลมให้เลยนะครับ โอเคไหม นะครับ อย่าลืมนะฮะ display type เนี่ยตั้งได้นะครับเป็นบาร์ เป็นแบบ นี้ก็ได้นะครับเลือกเป็นปกตินะครับ ออกมานะครับ เห็นไหมมันก็จะเป็นขึ้นปกติโอเคต่อมา brightness นะครับนี่ brightness brightness คืออะไร brightness นี้ก็คือความสว่างของหน้าจอเราสามารถเลือกเป็น auto หรือ manual ได้นะครับ auto ก็คือกลางวันกลางคืนเนี่ยมันจะ โปร่งแสงแล้วก็มืดเองนะครับ ซึ่งมันจะมีเซ็นเซอร์อยู่ฝั่งซ้ายตรงนี้ ครับ แต่ถ้าเราอยากกำหนดค่าเองก็มาที่ manual นะครับ ก็แสงนะฮะจอก็มันจะเพิ่มมากขึ้นใช่ไหมสว่างเห็นไหมฮะสว่างจ้าเลย นะครับ อันนี้จ้าสุดนะฮะอยากให้มืดลงก็ให้หนึ่งนะครับ อันนี้ผมปรับตั้งไว้เป็น ดันซ้ายออกมาครับ ปรับตั้งไว้เป็นที่ auto แล้วกันนะครับนะโอเคนะฮะ ต่อมานะครับ background ครับ background ก็พื้นหลังอะพี่จะเอาดำหรือจะเอาขาว มีเป็น auto นะครับ ซึ่งตัวนี้คือเรือนไมล์เนี่ยเขาจะเซตไว้เป็น auto ให้เลยก็คือ มันจะมีเซ็นเซอร์อยู่ตรงนี้ครับทุกคนถ้าในสถานที่อับหรือมืดอย่างเงี้ย จอมันจะไม่สว่างมาก มันจะไม่แยงตา แต่ถ้าพออยู่ในกลางวันเนี่ย มันจะสว่างมากเลยนะครับ ตัวนี้นะ ผมก็อันนี้ถ้าดำก็มืดเลยนะครับ ไว้ก็ขาวนะครับ ก็สามารถปรับตั้งได้นะครับ ความสว่าง อันนี้เป็น auto นะ ถอยออกมานะครับ Favorite Info นะครับ คืออะไรนะครับ Favorite Info ก็คือข้อมูลที่เราชื่นชอบนั่นเอง นะครับ Setting นะครับ มันจะมี 2 โหมดนะครับนะฮะ Trip A Trip B นะครับ ดันขวา อันนี้ก็คือโหมดในเรื่องของทริปโหมด A คือไมล์รวมทั้งหมดนะครับ นะฮะไมล์รวมทั้งหมดแล้วก็INST con นะครับ ตัวนี้ก็ ค่าเฉลี่ยของการสิ้นเปลืองน้ำมันนะครับ แล้วก็ trip A Trip A con Trip A AVG con นะครับ อันนี้ก็ถัวค่าเฉลี่ยของการเดินทางในเรื่องของการสิ้นเปลืองนะครับ สามารถปรับตั้งได้อันนี้ Trip B นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับส่วนออกมาซ้ายเอาลงมาที่ 2 ก็จะมีอีกอันนึงก็คือนี่ขึ้นมาเช่นเดียวกันนะครับ ก็จะมีหลายอย่างเลยนะฮะตัวนี้เลือกเอา หรือตัวนี้ Trip AVG con นะครับนะฮะตัวนี้หลากหลายเลยนะครับ หน่วยเป็นตัวนี้เป็นความเร็วเฉลี่ยนะครับ แล้วก็ back ตัวนี้คือเอาง่ายๆคือว่างเปล่านะครับตัวนี้นะครับ สามารถตั้งค่าได้ครับโอ้เยอะแยะมากมายครับ ทุกคนนะครับเรือนไมล์รุ่นนี้นะครับ PCX อ่ะถอยมาครับ ถอยคืนครับ ถอยคืนครับ แล้วก็สุดท้ายคือ forward switch forward switch ก็คือตัวนี้คือเอาง่ายๆคือ reset trip นั่นเองนะครับ ตัวนี้นะ ก็ปรับตั้งได้กันไป ทีนี้มานะครับในโหมด display แล้วนะครับมา general general ก็มีอะไรบ้างครับ หลายอย่างเลยนะครับ ตัวนี้ดันขวาไปหนึ่งครั้งก็มีตั้งวันที่เดือนเดือนอะไรมกราคมกุมภามีนาเมษานะครับเรามาสามารถปรับตั้งได้ปี 2025 วันที่เท่าไหร่อาจจะสมมติว่าวันนี้ เวลาชั่วโมง อันนี้เป็นนาทีตั้งเป็น 12 หรือ 12 หรือ 24ก็เซตได้นะครับนะครับค่อยๆดูตามคลิปไปนะครับ ทุกท่าน unit ก็คือจะเป็นในเรื่องของการตั้งค่าในเรื่องของพวกความเร็วนะครับ อันนี้ข้างบนสุดคือ speed คือความเร็วนะลองมาก็จะเป็นคือกิโลเมตรต่อชั่วโมงตั้งไว้ได้ แล้วก็อันนี้จะเป็นไมล์ต่อกิโลนะครับ ไมล์ต่อชั่วโมงผู้ผิดนะครับ แล้วก็ดันไปขวา ด้านล่างก็จะเป็นไมล์ต่อลิตร โอ้ ไมล์ต่อแกลลอน ยังมีเลยแกลลอนอะไรก็ไม่รู้นะ <laughs> ก็ลองไปกันดูนะครับ แล้วก็จะมีบนตัวนี้นะครับ ก็องศาเซลเซียสฟาเรนไฮต์นะครับ เราไม่ได้ถึงจุดนั้นอ่ะเราก็มาตั้งเป็นที่กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วกันนะครับ ตัวนี้อ่ะมาที่ unit เสร็จแล้วแล้วก็ language นะครับ language ก็คือตั้งค่าภาษานะครับ ถอยมานะครับ language นะครับ ดันขวาไปหนึ่งครั้งก็คือภาษา ภาษาก็จะมีหลากหลายนะครับ ผม มีหลายภาษานะครับ มีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกในโหมดที่หนึ่งนะครับ มีหกภาษานะครับ ภาษาที่หนึ่งก็จะเป็นภาษาอินโดนีเซีย ภาษาที่สองก็เยอรมันนะครับ อันที่สองนะ อันที่สามก็จะเป็นภาษาอังกฤษนะครับ อันที่สี่ก็จะเป็นสเปนนะครับ อันที่ห้าก็จะเป็นฝรั่งเศส และอันที่หกก็จะเป็นประมาณว่าเป็นอิตาลีนะฮะตัวนี้นะครับ อันนี้อยู่ในโหมดที่หนึ่งนะหกภาษา แล้วก็กด stick ลงมาโหมดที่สองเห็นไหมฮะโหมดที่สองก็จะมีหนึ่งสองสามสี่สี่ภาษานะครับ อันนี้น่าจะเป็นเอเชียนะ หรือไม่แน่ใจนะครับอ่ะอันแรกก็จะเป็นโปรตุเกสเห็นไหมฮะภาษาโปรตุเกสนะ แล้วก็ตุรกีตุรกีนะฮะภาษาตุรกีนะ <laughs> เคยมีด้วยนะครับ แล้วก็ตามมาด้วยเป็นยูเครนยูเครนนะ และปิดท้ายอันนี้น่าจะเป็นภาษา Japan ญี่ปุ่นนะฮะ ก็มีได้หลายภาษานะครับ ยกเว้นภาษาเดียวคือภาษาไทยไม่มีนะครับ ก็เราก็setting ไว้ที่โหมดที่ 1 ก็มาตั้งติ๊กไว้ที่อันสีเขียวนะครับ ถ้าเราอยากได้ภาษาไหนก็ติ๊กดันไปที่ภาษานั้นเนี่ยเลือกเอานะครับนี่เลือกได้นะครับนะฮะเนี่ยเราติ๊กไปที่ภาษาอังกฤษนะครับนะโอเค ถอยออกนะครับ ทีนี้ restore default นะครับ default อะไรสักอย่างนะฮะอ่ะสุดท้ายนะครับ ตัวนี้ก็คือ restore default ก็คือเป็นเหมือนประมาณว่ายังไงล่ะ คืนค่านะประมาณนี้ คืนค่าโรงงาน คืนค่าเริ่มต้นนะครับ ตัวนี้ไม่มีอะไรนะครับอ่ะบลูทูธนะครับ pairing Bluetooth pairing reset นะครับ อันนี้การเชื่อมต่อบลูทูธนะครับ ก็กดมา แต่ว่าคนที่เชื่อมต่อบลูทูธเนี่ย กดมาที่ตำแหน่งนี้นะครับ ง่ายๆเลย แต่ว่าคุณต้องไปโหลดแอปนะฮะ My Honda Road Sync ก่อนนะครับ ถึงจะเปิดบลูทูธแล้วก็ Connect ทำตามขั้นตอน เดี๋ยวคลิปนั้นถ้าใครอยากดูนะครับ คอมเมนต์มานะครับ เดี๋ยวจะรีวิววิธีการเชื่อมต่อบลูทูธ Honda Road Sync ของเจ้าตัว PCX ให้ดูนะครับนะแต่เบื้องต้นนะครับก็ได้ทำไว้แล้วนะครับนะฮะของรถใหญ่นะ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็เป็นแนวทางสำหรับผู้ที่ใช้เรือนไมล์ Honda PCX 160 ไมล์จอสี TFT ปี 2025 นะครับสำหรับคลิปนี้ถ้ามีประโยชน์ก็ในเรื่องของเนื้อหาก็ผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ในช่องทางหนุ่มคลิปบันเทิงครับผมขอบคุณครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับทุกคนจวด